ที่โรงแรมดิเอ็มเพรสจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานพิธีประกาศผล และมอบรางวัลพระราชทาน การประกวดผลงานจังหวัด อำเภอ และชมรม ทูบี นัมเบอร์ วัน ระดับภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งโครงการ ทูบี นัมเบอร์ วัน ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดขึ้น เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินโครงการตามแนวพระดำริ รวมทั้งสนับสนุนการจัดตั้ง และขยายเครือข่ายชมรม เพื่อรณรงค์ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างครอบคลุมโดยจังหวัดและชมรมที่เป็นต้นแบบมีผลการดำเนินงานก้าวหน้าทางด้านนวัตกรรมและองค์ความรู้มากที่สุดในภาคเหนือ ประเภทจังหวัดคือจังหวัดกำแพงเพชร เชียงราย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เชียงใหม่ และสุโขทัย ประเภทชมรมในชุมชน คือชุมชนศรีดอนชัยจังหวัดเชียงราย สถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือโรงเรียนธีรการบ้านโฮง จังหวัดลำพูน โรงเรียนอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ และโรงเรียนหนองฉางวิทยา จังหวัดอุทัยธานีระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา คือมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย จังหวัดเชียงราย มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา จังหวัดนครสวรรค์ และวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ และสถานประกอบการคือบริษัท คือบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชน ศูนย์กระจายสินค้า ดี ซี เชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่